ขอจำเริญพร ญาติโยมทั้งหลาย และท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ จะได้มาบรรยายธรรม ให้ท่านสาธุชน และญาติโยมทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เพื่อประดับสติและปัญญา ให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย อันผ้าที่สกปรก ก็ยังทำความสะอาดพื้นบ้าน ที่สปก ให้สะอาดได้ ทั้งที่ผ้านั้นสกปรก ก็ยังทำความสะอาด ให้ลื่นหูลื่นตาได้ ก็เช่นเดียวกับธรรมะ ย่อมชำระจิตใจคน ที่สกปรก ให้สะอาดได้ ถ้าเราคิดจะทำ เราก็ย่อมทำได้ ทุกวันนี้ ไม่ขออะไรมาก แค่ขอให้อะไรอะไร ให้มันดีขึ้น ให้สุขภาพร่างกาย ได้แข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ และขอให้เจอแต่ คนมีศีลธรรมก็พอ ถึงใคร เขาไม่ดีกับเรา ตัวเราก็อย่าไปโต้ตอบ หรือว่ายึดติด กับคำพูดของเขา เพราะฉะนั้นตัวเราก็คิดเสียว่า มันเป็นกรรมเก่าของเรา ที่เราเคยทำไว้ ในอดีตชาติหรือว่าในชาตินี้ เราก็อโหสิ และแผ่เมตตา ไม่ผูกเวร ไม่ผูกกรรมต่อกัน เกิดชาติหน้าฉันใด เราจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน แต่ถ้าตัวเราอดทนได้นะ คู่เวรคู่กรรม ก็จะหมดไปเอง ตัวเรา ก็จะพบกับความสุขเอง เพราะคนเรานั้น มันไม่มีใครดีพร้อมหรอก ไม่ได้ดี ไปเสียทุกอย่าง ไม่ได้ดีไปเสียทุกเรื่อง และก็ไม่ได้เลวไปเสียทุกอย่าง ไม่ได้เลวไปเสียทุกเรื่อง ไม่ว่าใครเขา หรือว่าตัวเราเอง มันก็มีการผิดพลาดกันทั้งนั้น ผิดนิดพลาดหน่อย ก็มองข้ามไปบ้างก็ได้ อย่าไปยึดติดกับมัน เพราะว่า มันยังมีสิ่งดีๆ อีกมากมาย ที่ให้เรามอง ที่ได้ให้เราเห็น ไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่คิดเครียดเคือง หรือว่าแค้นเคือง ให้อภัย ไม่ถือสา ถึงใครเขาจะนินทา เหน็บแนม เสียดสี หรือว่าริษยา ก็ไม่ว่า ไม่เป็นทุกข์ กับคำพูดของคนเขา ตั้งหน้าตั้งตา ทำมาหากิน ตั้งหน้าตั้งตา ทำความดี ส่วนตัวเขาที่ว่าเรานั้น เขาจะสะสมบาปก็เรื่องของเขา อย่าไปสนใจ สนใจแต่เรื่องของตัวเราเองดีกว่า ให้สะสมแต่บุญกุศลเอาไว้ และตั้งหน้าตั้งตาทำงาน จะดีเสียกว่า ดีกว่าที่จะไปเสียเวลา กับเรื่องไร้สาระ เพราะว่าความสุข ของเราทุกคน ความสุขนั้น มันอยู่กับเราไม่นาน และความทุกข์นั้น มันก็อยู่กับเราไม่นาน จงมีสติ จงอย่าประมาท และมีความอดทนไว้ ที่ผ่านมา เราก็ถือเสียว่า ความลำบาก สอนให้รู้จักความอดทน ส่วนความยากจนนั้น สอนให้เรารู้จักกับคุณค่าของเงินตรา ส่วนความอ่อนแอ มันก็จะสอนให้เรารู้ว่า ให้เข้มแข็งดุจหินผา ส่วนน้ำตา และความเจ็บปวดนั้น มันจะสอนให้เรารู้ว่าที่ผ่านมา มันคือบทเรียน เปรียบเสมือน เมื่อตัวเราย้ายบ้านไป ก็ขนทรัพย์สมบัติไปได้ครบ แต่พอตัวเราย้ายภพ ทรัพย์สินทั้งหลาย มันก็บินหาย ติดตัวเราไปไม่ได้เลย ก็มีแต่บุญและกุศล มีแต่บาป ที่จะติดกายติดตัว เราไปทุกภพทุกชาติ บุญยิ่งทำก็ยิ่งได้ ทานยิ่งให้ ก็ยิ่งมี อันความดีนั้น ก็จงเพียรทำกันไป มันจะบังเกิดแต่สิ่งดีๆ ในชีวิตของเรา ถ้าหากตัวเรายังไม่รู้จักความใจเย็น แต่ถ้าคนเราเฝ้าแต่อาฆาตแค้น พยาบาท คอยเฝ้าอิจฉาริษยา ขี้นินทา หรือว่าหลอกคนกันไปเรื่อยๆ จงจำไว้เถิดว่า จะไม่มีเทวดาองค์ไหน จะไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันไหน กล้าเข้ามาอยู่ และคุ้มครองหรอก เพราะเทวดาอยู่ร่วมกับมารไม่ได้ ถ้าหมดบุญเก่า ชีวิตก็จะแย่ลง มิฉะนั้นแล้ว ถ้าอยากโชคดี และอยากมีความสุข จงหัดรู้จักการปล่อยวาง และใจเย็น มองทุกสิ่งให้เป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวเทวดาทั้งหลาย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ก็จะมาอนุโมทนากับตัวเราเองนั่นแหละ กายไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่ถ้าใจเราไม่มีโลภโกรธและหลง ทะเยอทะยาน มักใหญ่ใฝ่สูง จะประเสริฐกว่าทุกสิ่ง ทุกอย่างทั้งปวง ท่านสาธุชนทั้งหลาย และญาติโยมทั้งหลาย ผู้ที่มีศีล ย่อมไม่ใจดำ ผู้มีธรรมะ ย่อมไม่ใจร้อน ดีชั่ว ตัวเราเองก็รู้ แต่ ก็ยังทำกันอยู่ ทำกันไปเพื่ออะไร เล่นกับกรรม ก็เหมือนเล่นกับไฟ วันนี้ เราสะใจ แล้ววันต่อไป ก็ต้องชดใช้ จงอย่าเห็นแก่ตัว จนไม่เห็นหัวคนอื่น จงอย่าเห็นแก่เงิน จนไม่เห็นน้ำใจคนอื่น ถ้าเรารู้จักแบ่งปัน และให้อภัย แล้วความสุข มันจะอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ใช่ที่ใจของเรา มีความสุข จากการให้ มันมากมาย กว่าความสุขที่ได้รับ ไม่ต้องเป็นคนเก่งที่ชนะใครหรอก แค่เป็นคนธรรมดา ทั่วไป ที่ชนะตัวเราเอง ใจเราเองก็พอแล้ว ส่วนมาก คนเรา ใจมันบอด มองไม่เห็นข้อดีของคนอื่น แต่ก็มองไม่เห็นข้อเสียของตัวเอง ว่าตัวเองทำถูกหรือว่าทำผิด คนเรานั้น ขาดอะไรก็ขาดได้ แต่ จงอย่าขาดสติ จงอย่าเนรคุณคน ที่เคยยื่นมือ ให้เราหรือช่วยเหลือเรา ในยามเราลำบาก แต่ถ้าตัวเรานั้น ยังทดแทนบุญคุณเขาไม่ได้ อย่างน้อย ก็อย่าแว้งกัดเขา ที่เขาเคยช่วยเรา จงอย่าลืมว่า ชีวิตคนเรานั้น มันก็เหมือนใบไม้ แม้จะเป็นใบไม้ ที่อยู่สูงที่สุด แต่วันใด วันหนึ่ง มันก็ต้องหล่นลงมาสู่พื้น เหมือนใบไม้อื่นๆ มันไม่ต่างกัน มันก็เหมือนกับชีวิตคนเรา ชีวิตมนุษย์ ในปัจจุบันนี้ แม้จะมีหน้าที่ที่สูงส่ง มีอำนาจ มีเงินทองมากมายแค่ไหน สุดท้ายก็จะเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง เพราะคนเราก็ต้องตายเหมือนกันทุกคน มิฉะนั้นแล้ว จงอยู่กับปัจจุบัน และทำปัจจุบัน ให้ดีที่สุด ส่วนอนาคต ก็ย่อมจะดีตามมา ตัวเรานั้น ทำดีที่สุด แล้วจะถูกใจใคร หรือว่าไม่ถูกใจใคร ใครจะสรรเสริญ หรือว่าใครจะนินทา ก็ปล่อยเขาไปเถอะ พูดง่ายๆว่า ช่างเขาเถอะ ถ้าตัวเรามีมาร ที่อยู่ในจิตใจตัวเรา ตัวเราเองก็จะหงุดหงิดตลอดไป แต่ถ้ามีธรรมะอยู่ในใจ ตัวเราก็จะผ่องใส ไปตลอดกาล ถ้าเราโกรธเขา ตัวเราได้อะไร ถ้าเราเกลียดเขา ตัวเรามีความสุขหรือไม่ และถ้าตัวเรา โมโหเขา เราทำร้ายใครล่ะ โกรธเกลียดโมโห ใคร ผลสุดท้ายก็คือไฟที่เผาตัวเราเอง เผาใจเราเอง คนเราทุกคนที่เกิดมา ก็ต้องตาย จะตายช้า หรือว่าตายเร็ว มันก็ไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่า เราจะตาย ไปแบบมีกิเลสหนา ตามเราไปด้วยหรือ หรือว่าจะตายแบบผู้ที่เอาชนะกิเลส เงินหาซื้อไม่ได้ก็คือความดี คนเราหนีไม่พ้น ก็คือความตาย และคนเราใช้แทนกันไม่ได้ก็คือเวรกรรม นี่คือคติธรรม ที่อาตมาภาพ ได้บรรยาย ในชีวิตคนของแต่ละวัน และชีวิตคนในปัจจุบันนี้ ก็เพื่อ ตรัสสติปัญญา ของท่านญาติโยมทั้งหลาย และผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ เราไม่รู้แม้แต่วินาทีเดียว มิฉะนั้นแล้ว อยู่ในโลกใบเดียวกัน อะไรอภัยได้ก็อภัย คติธรรม หรือว่าธรรมะสามารถชำระจิตใจคนเรา ถ้าคนเราสามารถเปิดใจเข้าสู่ธรรมะ อาตมาภาพก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย และท่านสาธุชนทั้งหลายนำไปใช้ชีวิตประจำวัน ค่อยๆทำ ค่อยๆใช้ มันก็เกิดประโยชน์แก่ตัวเรา ท้ายสุดนี้อาตมาภาพ ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่อาตมาภาพ ได้สะสมไว้ในอดีตชาติ หรือว่าปัจจุบันชาติ ขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้กับญาติโยมทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ ให้บุญกุศลจงเป็นเกราะคุ้มครอง ให้ท่านทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บร้ายๆ และให้มีอายุมั่นขวัญยืน ให้ธรรมะเป็นผู้นำทาง ให้เจอแสงสว่าง และมีความสุขตลอดไป ขอจำเริญพร